ค่ะในส่วนโครงสร้างถัดมานะคะ เมื่อเมื่อเราได้วางตัว กบทูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ตัว ที่เป็นจันทันนะคะ วางพาดนะคะ ในลักษณะ วางพาดไปบนกบทูอย่างนี้นะคะ ก็จะมี ในลักษณะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของเสานะคะ ก็จะมี นี่นะคะ วางพาดไปถึงด้านหน้านะคะ ทีนี้ลักษณะลักษณะของของไม้ไผ่ที่ที่เห็นในในงานนะคะ ก็จะมีลักษณะ ที่มีความแอ่นหรือโค้งนะคะ อ่า สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของไม้ไผ่นะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะงอ หรือว่าแอ่นได้ถ้ามันมีลักษณะการกดทับของวัสดุ หรือการผูกในลักษณะ ของการดัดตัวไม้ไผ่นะคะ เพื่อให้เกิดความลาดเอียงหรือความอ่อนช้อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวจันทันนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะคะ ในตำแหน่งของที่เป็นตำแหน่งของ ตัวเสานะคะ ของเรือนนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็น ด้านเรือนนอนด้านในก็จะมีสามเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมีส่วนที่ เหลือปลายยื่นขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อที่จะวาง ตัวอกไก่นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ อีกทีหนึ่งในในด้านบนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำ ในส่วนโครงสร้างถัดไปค่ะ